กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับเนาะ เข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุข พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะมาฮอดแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีตู้ โดย โดยเนาะ
สบายดีเด้ ให้พุ่นรถติดผู้ให้พี่น้องเบิ่งนำ
รถกะติดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอนแก่นตอนนี้ โอ้ ป้า รถกะหลายอีหลีเนาะ ป้า มาฮอดขอนแก่นประมาณ 5 โมงเนาะ 4 โมง 50 พี่น้องเอ้ย
คือฮอดค่ำแท้เป็น
คือฮอดค่ำแท้เป็นหยัง
<laughs>
เนื่องจากว่า
มีเรื่องสิมาเล่าสู่ฟังพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรตู้ <laughs>
ถืกสิริขี้ตั๋ว ขี้ตั๋วไปขอนแก่น ยโสธรพู้น ไปยโสธรพู้น เจิดออกไปยโสพู้น
เฮาก็เลยวนกลับเข้ามาอีก
โค้งกลับขึ้นมาอีก 100 กว่าหลัก
100 กว่าหลัก 2 ชั่วโมง เป็นอะไรบาดนี้
ถิ่ม 2 ชั่วโมงไปแล้วละ แต่ว่าตอนนี้ฮอดแล้วนี่ ขอนแก่นนี่แม่นบ่พี่น้อง เอาเบิ่งนำกันดูนี่ ทั้งข้างทั้งเคียงนะ
เนาะ เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่ขอนแก่นนี่ อุดรเจริญศรีบ่นี่ โอ้เนาะพี่น้อง
รถติดเนาะ ให้กรุงเทพฯ อันนี้ขอนแก่น
รถหลายเนาะ พี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอดเติบหนึ่งเนาะ ยังตู้เพิ่นหิ้วมาแจกบ่ตู้นะ
เพิ่นให้ล้าไปจักอันเนาะ ย่านให้เฮาเกรงใจ บ่เกรงใจเพิ่นให้ เฮาบ่อยากเอาปานใดเด้
แม่นบ่ตู้ เปิดกระจกนะ เออ แม่นบ่ตู้นะ
เพิ่นเลาะเอาให้ไปจักอันเนาะ
อะไรไผก็คือบ่อยากกินแท้นี่ตู้
เนาะ เพิ่นขายเว้ย เพิ่นขายเด้นั่นน่ะ
เออ เพิ่นขาย เอ้า เป็นหยังบาดนี่ ไฟแดงเนาะ อ่ะ อดใจรอเนาะพี่น้องเอ้ย อีกจักหน่อยกะ ฮอดโฮงหมอ
ฮอดโฮงหมอเด้ เฮาตั้ง GPS ไปโฮงหมอเลย
บางว่าสิริบ่ตั๋วเจ้าอีกบ่ตู้
บ่ตั๋ว บ่ตั๋ว บัดนี้มีป้ายข้างใน อันนี้รถเอะใจเอาเลยว่า ไปขอนแก่น คือว่ายโสธร คนหาขอนแก่น เป้าหมาย ขอนแก่น ย่านอำเภอเมืองยโสธรบ่พี่น้อง มีบ่เนาะ อยู่เนาะ อยู่จังหวัดยโสธรเนาะ ขึ้นไปนะกายอีกได้ กายยโสธรไป กายฮอด ไปฮอดวัดโพนทองพู้น
มีบ่ คอมเมนต์มาบอก แม่น ฮอดเลยแหละ บ่ว่านั่นกายอีกเนาะ
โค้งกลับมา ป๊อ แฮงเป็นไข้ แฮงขับรถ แฮงเมื่อย แฮง
จ่องจ้อยครับบ่
หลงทาง เสียมันไปละลากเกือบ 1,000 กว่าบาท พี่น้อง ไอ้ขีดหนึ่งเต็มๆ ทุกคนเลยเนาะ
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง
เอ้ย นี่มันก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ลุบแล้วเนาะ
โอ้ย
มันยังจะตู้นะ เอาเรา กู้เนาะ
จัก ขายหยังเด้เนาะ เฮาบัดบ่กล้าซื้อได้ไฟแดงครับ เนาะ อย่าสิซื้อรถ
เฮายังบ่คุ้นเຄີยเนาะ เงืองักเนาะ ทอนเงินทอนคำเอาอีกแล้ว
เขาจะว่า โอ้ย รถป้ายลาวนี่จักขี่แนวใดอันนี้ เพราะว่าบ่กล้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งสติตั้งสมาธิในการขับรถนี่พี่น้องเอ้ย ยาก หากมาครั้งแรกบ่อยากประมาทแน่ คันเป็นหยังมาคือว่าพี่น้องเอ้ย บ่จัก
แม่น แนวสิเฮ็ดแล้วเนาะ
แม่น คนที่ ถ้าเว้าใช่ก็คือเห็นนะพี่น้อง ขนาดทำความดียังดราม่านี่บ่เซาเลย ตู้สิทธิ์นี่บ่เป็นหยัง เพราะฉะนั้นก็ แม่น อยากมีสติในการขับรถหลายกว่า บ่อยากพลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ แฮงรถหลายช่ำมันน่ะ มันคือเขียนว่าหน่วยซักฟอก เด้ โรงพยาบาลขอนแก่น เขาว่า เนาะ ตัวก็ดีบ่จักดอกอันนี้
ระมัดระวังเนาะ <laughs> หน่วยซักฟอก อ้าว เอาเลยตู้เอ้ย เจ้าพิมพ์คักได้
อีก 5 กิโลจะได้ฮอด 5 กิโล
ก็ถือว่าบ่ไกลเนาะ โอ้ ไฟแดงโดนน้อยบ้านเพิ่นเนาะ มันมีหลายแยกเนาะ
รถหลายเด้ พอเพิ่นจังกล้าย่างเลาะขายอันเนี้ยเนาะ
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นแจกได้ด้วยเด้อเนาะพี่น้อง
รถหลายดีเนาะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สีเขียวแล้ว สีเขียวแล้ว ไปเลย ไปเลย ให้ก็หมดอันเนาะ
เขียวแล้ว เขียวแล้ว ตู้ไป ไป พี่น้องเอ้ย ลุย ความรู้สึกโดนสิริตั๋วนี่เป็นอะไรตู้
เสียใจอีหลี เฮ็ดกันได้อีหลีสิริ ช่างเฮ็ด คนฮักคนแพงกันคักแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮักแพงกันคือเฮ็ดได้อันนี้สิริ ตายแล้วเนาะ
โดย สิริตั้งบ่แพงกันเลยเนาะ
ช่างตั๋วกันอีหลีนี่ว่า
อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งกลับกล้องอีกก่อน สิริตั๋วตู้สิทธิ์
เบิ่งเขาสิชิดขวาไว้ก็แบบ ชิดซ้ายไว้ เพื่อแบบเลี้ยวแบบหยังมันก็สบายอะนะ
ชิดซ้าย แม่น ขวา ขับ เลนขวาต้องขับไว คือตู้สิทธิ์นี่เพิ่นเชื่อสิริแฮงพี่น้องตอนนั้น เพราะว่าอ้ายฮักเข้ามาตอนนั้นเพิ่นใช้สิริเนาะ บอกทางไปสนามบิน อยู่หยังตู้ นครพนมบ่
นครพนม มันบอกถืกตอนนั้น
ไปฮอดถืกจบเจือเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โรงพยาบาลใหญ่ๆ มันจักตู้บ่ ตัวหน้าเฮานี่มันจักบ่
แม่นนั่นแหละ จะมาโรงพยาบาลเนี่ย สิฮอดแล้วนี่ ไฟแดงอีกแล้วบ่ตู้นี่
คอนโดเพิ่นบ่
นี่นะ ป้ายมันบักใหญ่หนึ่ง บ่เห็นเนาะ ยังบ่เห็น มันเอียงไปพุ้น ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່ຕູ້ເຈົ້າແຊງມາເມື່ອກີ້ນະ?
ນີ້ເດ້ ບ້ານເພິ່ນກໍມີເຮືອນເນາະ ໃຫ້ລົດຕອກດິນເນາະ.
ໂອ້ ແຮ່ງຫຼາຍເນາະ ພີ່ນ້ອງ ເຮັດຄືກັນເນາະ.
ເພິ່ນກໍເຮັດເຮືອນເນາະ. ຄືຢູ່ກຸງເທບເລີຍພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມີສະພານຫຼອກສະພານລອຍຫັ້ນນະເນາະ. ໂອ້ ຄິດຮອດກຸງເທບກັບບາດ ບັດນີ້ເຄີຍຢູ່ກຸງເທບ.
ຂ້ອຍໄປກຸງເທບເລີຍບໍ່ຕູ້?
ໄຕ່ສະພານລອຍເນາະ.
ແຕ່ເຈົ້າເມືອຜູ້ດຽວເລີຍຕູ້ ໃຫ້ສິລິພາເຈົ້າເມືອອີກ.
ພາຢ້ານສິລິຊິພາຂ້ອຍລົງພາກໃຕ້ພຸ້ນຈັກບັດ ມຸກດາຫານພາກໃຕ້ພຸ້ນຈັກ ເຮັດສິລິເຮັດບັດເນາະ.
<laughs> ໜັກໜາຕິ.
ລົງໄປເລື້ອຍໆ ວ່າເທື່ອລະ 20 ເທື່ອລະ 20 ແມັດ 20 ກິໂລແມັດ ເທື່ອລະ 50 ກິໂລແມັດ ພີ່ນ້ອງ ຈົນຮອດຍະໂສກີ້ນີ້ ໂງ່ຄືນ.
ຮອດເຊີຍ
ຕູ້ຄຳຕ້ອງຂຽນວ່າເກີດເຫດໄມ່ຄາດຄິດຊິດອກ ເກືອບມາໄມ່ເຖິງຍະໂສທອນ.
ເກືອບມາໄມ່ເຖິງຂອນແກ່ນ.
ເອີ ເກືອບມາໄມ່ເຖິງຂອນແກ່ນແລ້ວ ຕູ້ຄຳ.
ຄວາມຮູ້ສຶກເພິ່ນເສຍໃຈແຮງ
ເພາະໂດນຫຼອກ ເຊື່ອ <laughs> ຕູ້ສິດຕູ້ຄຳໂດນຫຼອກ ເກືອບມາໄມ່ເຖິງຂອນແກ່ນ. ຂຽນຫົວຂໍ້ຊີ້ແຫຼະ
ແລ້ວກໍມາລຸ້ນມາເບິ່ງໃນຄລິບວ່າໃຜຫຼອກເນາະ.
ແມ່ນ ວ່າໃຜຖືກໃຜຫຼອກຊີ້ນະ.
ຖືກໃຜຫຼອກ ຕູ້ຄຳກັບຕູ້ສິດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຖິງໄປຮອດຍະໂສ.
ຊົ່ວອີ່ຫຼີສິລິ ພີ່ນ້ອງຢ່າໄປເຊື່ອເດ້ ຕົວະອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມວຍເຊື່ອບໍ່? ເຈົ້າຢ່າເຊື່ອແຫຼະ.
ຂ້ອຍຂຽນນັ້ນ ຂ້ອຍຂຽນວ່າຈັງຫວັດຂອນແກ່ນ ມັນບໍ່ຂຶ້ນໃຫ້. ບັດຂຽນແຕ່ຂອນແກ່ນ ບັດຂຶ້ນຂອນແກ່ນ ບັດອຳເພີ ຂ້ອຍໄປລືມເບິ່ງວ່າ ອັນຈັງຫວັດມັນເປັນຈັງຫວັດຍະໂສທອນບາດນີ້. ອັນນີ້ໂລດ
ນ້ອງອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍວ່າ ໃຄແຕ່ບອກ ໃຄແຕ່ຮອດອັນກຸງເທບ.
<laughs>
ປາຍ ກວ້າງໃຫຍ່.
ໂອ້ ລາວມານຳໄດ້ນີ້.
ໂອ້ ຕູ້ອັນຄິດວ່າ ໂອ້ ລາວມາຮອດພີ້ອັນນີ້.
ເອີ
ປ້າ ລາວມາໄກອີ່ຫຼີ ລາວໄປຫຼິ້ນໄກອີ່ຫຼີເນາະ.
<laughs>
ຕູ້ນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ສຽງລົດດັງໆນະ ລາວຂີ່ມາ ຕັ້ງແຕ່ 100 ປາຍກິໂລ.
ຕາມຫຼັງກັນມາເນາະ. ເອີ ພຸ້ນ. ອໍ ມານຳກັນ
ກັນນັອກກໍບໍ່ໃສ່ເນາະ.
ລາວໄປໂຮງບານຄືກັນ ຈັກວ່າຕູ້.
ຈັກແລ້ວ ກັນນັອກກໍບໍ່ໃສ່ ເກັ່ງອີ່ຫຼີລາວ. ຕຳຫຼວດກໍບໍ່ຍຸບເນາະ ຕຳຫຼວດກະ.
ໂອ້ ທາງນີ້ຄັກພຸ້ນນະ. ເຮົາຊິດຊ້າຍໄປເລີຍ ລົດເຮົານະຕູ້ເອີຍ. ລົດບ້ານເພິ່ນມີແຕ່ຄັນງາມໆແທ້ບໍ່ຕູ້ບໍ່?
ໂອ້ ມີຮອດຂີ້ຕົມອັນນີ້ເນາະ.
ເນາະ ໂພດເລີຍອັນນີ້.
ຂ້ອຍວ່າຊິບໍ່ລ້າງເລີຍນະ ໃຫ້ຂີ່ແບບມາໄປເປັນຂີ້ຕົມເລີຍນະ ໃຫ້ເພິ່ນເຫັນແດ່.
ພໍເພິ່ນແນມບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນໂຮງບານໄດ້ຕູ້ເອີຍນະ.
ຢ້ານເປັນຄອນໂດເນາະ.
ແມ່ນ ເປັນຄອນໂດ ເປັນອາພາດເມັນ.
ໂອ້ ລົດຫຍັງໃຫຍ່ເທີຊານະ.
ໃຊ່ນະ. ໂອ້
ໜ້າເຮົານີ້. ບໍ່ ລົດ ຂີ່ເບິ່ງກ່ອນ ຂີ່ໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ດູເບິ່ງດູຫາ ລົດທະຫານມາຈັກໂຕ
ເນາະ ໃຫຍ່ແທ້ອັນນີ້.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເນາະ.
ຄືລົດຮຳໝອກຮຳເມີໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ
ລົດຫຍັງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍລົດເພິ່ນເດີ. ອໍ ໃຫຍ່ກວ່າຮອດລົດຟອດລົດຫຍັງອີກອັນນີ້.
ອໍ ຍິງບໍ່ເຂົ້າໄປຈັກອັນນີ້
ເນາະ. ແຕ່ວ່າລົດເກາະອັນນີ້
ເດ້ຕູ້ ຊື່ມັນນະ ອ່ານດູ ຟອດເດ້ນີ້.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນ.
ເອົ້າ ຫັ້ນນະ ປ້າຍຍີ່ຫໍ້ຟອດ.
ອີສັງກໍ ອີສັງ ຊຸບເປີດູຕີ້ບໍ່?
ຟອດຫັ້ນນະ.
ຟອດເນາະ. ເອີ ຍີ່ຫໍ້ຟອດ.
ຍີ່ຫໍ້ຟອດ ໂອ້ຍ ຫັ້ນນະ.
ມັກເປັນລົດແຕ່ງເນາະ.
ເອີ.
ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາລ້ຽວຊ້າຍເດ້ນີ້.
ລ້ຽວຊ້າຍ ເຮົາກໍຊິດຊ້າຍ.
ບໍ່ ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາລ້ຽວຂວາໄປເດ້ນີ້ ແມ່ນບໍ່?
ຊ້າຍ ມັນສຽງຄ້າຍ ເຫັນບໍ່?
ຊ້າຍແນວໃດຂວາ?
ໃຊ່ຂວາ ຂວາເຮົາກໍໄປພຸ້ນແຫຼະຜູ້.
ໄປຊື່ນີ້ກ່ອນເນາະ.
ແລ້ວຈຶ່ງສຽງຂວາໄປຊື່ກ່ອນ ເຮົາບໍ່ພໍໄປຕັດເດ້. ເຈົ້າເຫັນມັນລົດຟອດເມື່ອກີ້ນະ ແລ້ວฉัນກ້າຕັດຢູ່.
ໃຫຍ່ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເມືອງຂອນແກ່ນ.
ແຍກຫຼາຍແຍກແທ້ເນາະ ຂອນແກ່ນໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະ.
ຂອນແກ່ນກໍກວ້າງຂວາງໃຫຍ່ເນາະ.
ກວ້າງກວ່າມຸກດາຫານເດ້ນີ້ເນາະ.
ກວ່າບໍ່ຕຸ?
ກວ່າໄດ໋ ຂ້ອຍວ່າກວ່າແລ້ວ.
ແມ່ນເນາະ ຈັງຫວັດຂອນແກ່ນພີ່ນ້ອງ.
ຄອນໂດ ອັນເຮົາເຫັນນີ້ໃຫຍ່.
ແມ່ນ ຄອນໂດນີ້.
ເຮົາຄິດວ່າອັນ ໂຮງບານ ຄອນໂດໄດ້ອັນນີ້ນະ.
ໂຮງບານ ບັນຍາກາດຢູ່ພີ້ກະບໍ່ຕ່າງກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແດດຄືກັນ ແຕ່ວ່າມີລົດມີລາງຕ່າງກັນເນາະ. ຈາກທີ່ເຄີຍຖ່າຍບັນຍາກາດຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ມາເບິ່ງພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອງຂອນແກ່ນເນາະ ຈັງຫວັດຂອນແກ່ນນີ້. ຍັງອີກບໍ່ໄກເນາະຕູ້ເນາະ.
ຢູ່ເບື້ອງຊ້າຍນີ້ ໂຮງບານນັ້ນຢູ່ເບື້ອງນີ້.
ນັ້ນແຫຼະ ຈັງຫວັດຊິດຊ້າຍນະ.
ຄັ້ງແລກມາໄດ້ນີ້ ປ້າໂຕ.
ຄັ້ງແລກກໍຕ້ອງມີການ ເຂົາກໍຕ້ອງຕົວະບ້າງແຫຼະເນາະຕູ້ເນາະ.
ຖືກຕົວະອັນນີ້ ໂອ້
ຖືກຕົວະຖືກຫຼອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕູ້ສິດ ແລະ ຕູ້ຄຳໂດນຫຼອກ ເກືອບມາໄມ່ເຖິງຂອນແກ່ນ ດີທີ່ໄຫວຕົວທັນເชียว. ລົດບ້ານເພິ່ນມີແຕ່ລົດເກັງເນາະເຮີ້ຍ.
ແມ່ນ ໃນເມືອງຊິລົດເກັງຊິຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ກະບະກໍມີຢູ່.
ມີຢູ່ ກະບະເປັນພວກຂົນສົ່ງເດ້ ພວກແກ່ ພວກບັນທຸກມັນກະ
ໄປທາງນີ້ແລ້ວ.
ໄປ ໄປຕູ້ ໄປ ໄປ. ໂອ້ ໂອ້ ລະວັງເດ້ຕູ້ ຄັນນີ້ຫັກມາພີ້.
ເຮົາຊິຊິດຊ້າຍໄວ້ເລີຍນະເຮົານີ້.
ເອີ ເຮົາຊິດຊ້າຍຕະຫຼອດໂລດເຮົານະ. ໂອ້ ໂຕ ລົດບ້ານເພິ່ນ ເນາະ.
ຫຼາຍເດ້ເຮີ້ຍ ຢ້ານເດ້
ເຈົ້າຢ້ານ ເຈົ້າຄືຢຽບຄັນເລັ່ງໃຫ້ສະຕູ້ ຢຽບໃຫ້ມັນບິດບໍ່?
ຢຽບໃຫ້ມັນບິດລົດເພິ່ນແລ້ວເນາະ.
ຊຸມແພ ອຸດອນ ໃສຕູ້ ເຈົ້າຊິໄປໃສບາດນີ້? ຫຶ?
ຕົງໄປເລີຍລະວ່າອຸດອນ.
ໂອ້ ລ້ຽວ ປ້າຍເພິ່ນບອກຊື່ບໍ່?
ວ່າແທ້ ອຸດອນໜອງຄາຍພຸ້ນນະບາດນີ້.
ນີ້ເຮົາມາພີ້ແລ້ວບາດນີ້.
ຊິດຊ້າຍເລີຍເຮົານະ.
ຊ້າຍແລ້ວບາດນີ້.
ບ່ຽງຊ້າຍ.
ຖືກແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ. ເຮົາກໍຊິເບິ່ງປ້າຍ.
ເອົ້າ ພໍ້ໂຕນີ້ອີກແລ້ວ.
ໃສຕູ້ໃດຕູ້?
ນີ້ທາງຫຼັງເຮົານີ້.
<laughs> ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ລາວມາຮອດພີ້ນະເນາະ.
<laughs>
ຂີ່ຮຽງຂ້າງກັບລາວມາເປັນ 100 ກິໂລ.
100 ກິໂລ.
ລາວມາຫຼິ້ນນຳຜູ້ສາວເນາະ ບໍ່ຈັກອັນນີ້ເນາະ.
ຄືໄກແທ້ຕູ້ ມາຫຼິ້ນກັບຜູ້ສາວ.
ລົດ ທໍ່ລົດລາວກໍດັງຊັບ.
ຂອນແກ່ນ. ເຮົາຮອດແລ້ວບໍ່ຕູ້ ຫຼືໃສອັນນີ້ນະ?
ຮອດແລ້ວ
ລູກສອນມັນຄືຊີ້ໄປພຸ້ນອີກຊະ.
ໄຟແດງນະບໍ່ທັນເດ້ ບໍ່ໄປດອກເຮົາ ຢ້ານ.
ເຕືອນເລີຍ.
ເຕືອນນະ ຢ້ານ ເຮົາບໍ່ໄປເຮົາ.
ຢ່າ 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 ເຊົາ ເຊົາ.
ໄຟແດງຢູ່ເດ້. ເອົ້າ ແມ່ລົດຫຼາຍແຮງ ລົດແຮງ ລົດຫຼາຍອີ່ຫຼີນີ້. ທາງດ່ວນບໍ່ຢູ່ເທິງຫັ້ນນະ?
ໃສຕູ້? ແມ່ນ ຢ້ານແມ່ນຈັກສະພານ.
ສະພານນະ.
ລົດຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເກັ່ງເຕີບ ເຮົາກໍຂີ່ມາຮອດເສີຍ
ເນາະ ຈົນກາຍພຸ້ນແລ້ວວ່າ.
ຮອດຂອນແກ່ນເສີຍເນາະ ເກືອບຊັດເຂົ້າກຸງເທບພຸ້ນ ໄປຫາລຸງໝ່ຳຢູ່ຍະໂສພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເຫັນລຸງໝ່ຳຊ້ຳຕິ ລືມໄປວ່າລຸງໝ່ຳຢູ່ກຸງເທບ ພີ່ນ້ອງ.
ເນາະ. ລາວຢູ່ເວີກພອຍພຸ້ນ.
ເຮົານີ້ຊິໄປພີ້ແລ້ວຕູ້ເນາະ.
ອໍ ໃນລົດຫຍັງຫັ້ນນະຊະ ລົດແຂ່ງແນ່ນະ.
ອໍ
ແບບໃດກໍມີເບິດອັນນີ້ເນາະ. ຍັງອີກ 2 ກິໂລແມັດ 2.5 ກິໂລແມັດ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຮອດໂຮງບານນະບໍ່?
ເພິ່ນຍັງປ່ອຍທາງນັ້ນມາເດ້ ມັນຫຼາຍ.
ແມ່ນ.
ປ່ອຍທາງນັ້ນ ດຽວປ່ອຍທາງນີ້ໄດ້ ຈັ່ງປ່ອຍເຮົາບໍ່ຈັກ. ເບິ່ງເດີ ຢ້ານປ່ອຍທາງນັ້ນກ່ອນ.
ທາງໃດນະ?
ນີ້ປ່ອຍທາງນັ້ນກ່ອນ.
ທາງໃດ ທາງໃດບາດນີ້? ທາງພຸ້ນ ພຸ້ນ ແມ່ນ.
ເຮົາໄດ້ບາດນີ້. ພຸ້ນບໍ່ກ່ອນ.
ປ່ອຍນີ້ແລ້ວກໍພຸ້ນ ພຸ້ນແລ້ວກໍເຮົາບາດ. ຄິດວ່າໄດ້ເວີຍ. ພໍລົດຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ກຸງເທບແຮ່ງຫຼາຍກວ່ານີ້ບໍ່ຈັກດູບໍ່?
ກຸງເທບນະ?
ແມ່ນ.
ໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍແຫຼະ ແລງໆຊ່ຳນີ້ນະ.
ຊັ້ນເພິ່ນຊິເຮັດສະພານຢູ່ເທິງຫຼາຍຊັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫັນຄລິບນີ້ ແລ່ນໃນທ້ອງຖະໜົນຢູ່ມຸກດາຫານ 9977 ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນຕູ້ຄຳກັບຕູ້ສິດເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເບື້ອງນັ້ນເດ້ ເບື້ອງນັ້ນ. ມຸກດາຫານຍັງຂອນແກ່ນຊິດອກ.
ເອີ ຂອນແກ່ນ.
ເດ້ ເບື້ອງນັ້ນປ່ອຍມາເດີ.
ເຮົາວ່າຢູ່ ປ່ອຍແລ້ວ ວ່າຢູ່.
ເຮົາແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ເອີ ເຮົາແລ້ວບາດນີ້. ເພິ່ນເບິ່ງຢູ່ບໍ່ຕູ້ນີ້ນະ? ໃຜເບິ່ງຕູ້ນີ້ນະ? ເພິ່ນກຳກັບຢູ່ບໍ່ ໄຟຜ່າໄຟແດງນີ້ນະ?
ເພິ່ນຕັ້ງແລ້ວ ຕັ້ງໄວ້ໃນຄອມເລີຍ.
ໂອ້ ຕັ້ງອັດຕະໂນມັດເລີຍ.
ພຸ້ນລົດໂຮງບານມາເລີຍ. ຈັກວ່າເຮົາຊິຕາມຫຼັງອັນລົດໂຮງບານນີ້ ຈັກໄປເຮັດ ໄປຊື່ໄດ້ນີ້ ລົດໂຮງບານນີ້ ເບິ່ງເດີ ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງແດ່ຕູ້ຄຳ.
ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ນີ້ເນາະ.
ນີ້
ຊື່ໄດ້ບໍ່ຕູ້ນະ?
ເອົາ ເພິ່ນຄືໄປຊື່ເລີຍ.
ເອົາ ເພິ່ນ
ເອີ ເພິ່ນໄປຮັບຄົນເຈັບໄດ້.
ເຮົາກໍຊື່ຄືກັນຕູ້ ເບິ່ງໄດ້ ເພິ່ນໃຊ້ຕະຫຼອດໄດ້ທາງນັ້ນ.
ເອີ ເພິ່ນປ່ອຍເຮົາໄປກ່ອນຢູ່ແລ້ວ. ສິລິຄືບໍ່ປາກນຳເຮົາໄດ້ ເຈົ້າວ່າຄຽດເຮົາບໍ່ຈັກ.
ຄຽດເລີຍຕູ້ເອີຍ ເຈົ້າໄປຮ້າຍລາວເຮີ້ຍເນາະ.
ໂຢ ຮ້າຍຈົ່ມເພິ່ນກີ້ນີ້ເຮີ້ຍ ຊ່າງຕົວະກັນແທ້ວ່າເນາະ ຕົວະກັນໄປຈັ່ງວ່າ
<laughs> ເທົ່າໃດແມັດຕິ ເທົ່າໃດໂລບໍ່?
ກໍ 100 ປາຍກິໂລ 120 ພຸ້ນ ຈະອອກຍະໂສພຸ້ນ.
ເກືອບຮອດຈັກບໍ່ ກຳລັງຊິລ້ຽວເຂົ້າ.
ຮອດແລ້ວ ຮອດ ພຽງແຕ່ຍັງບໍ່ຮອດອຳເພີເມືອງຊື່ໆ ຮອດແລ້ວຈັງຫວັດນັ້ນ ຮອດຄັກແນ່ແລ້ວ.
ຈັງຫວັດຍະໂສຮອດແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕົວະຕູ້ສິດແລ້ວ ບາດເຮັດໃຫ້ຕູ້ສິດບໍ່ເຊື່ອສິລິແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຕາຍແລ້ວ ຮ້າຍຫົວເພິ່ນບໍ່ປາກເລີຍບາດນີ້
ງຽບກິບເນາະ. ຄຽດ ຄຽດແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ທີແລກລົດໄປທາງຊ້າຍ ໄປທາງຂວາ 50 ກິໂລ. ນີ້ນະໂຮງພະຍາບານ ນີ້ນະ
ໄຫນ? ຊ້າຍນີ້
ແມ່ນບໍ່?
ໃສລະປ້າຍ?
ຍັງບໍ່ຮອດບໍ່ຈັກເລີຍ ນີ້ ນີ້
ບໍ່ແມ່ນ ນີ້ນະ. ເອີ ເຮີ້ຍ ບໍ່ແມ່ນລາຊະພຶກລະວ່ານີ້
ລາຊະພຶກ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນ ໄປອີກເນາະ
ໄປອີກ ໂຮງບານລາຊະພຶກ
ໄປອີກ ໄປອີກ
ໂຮງຮຽນຕຳບົນບ້ານສາມຫຼ່ຽມບໍ?
ໂຮງພະຍາບານລາຊະພຶກ ອັນນີ້ ຄືມີແຕ່ໄມ້ເລີຍເນາະ. ຢູ່ເທິງນະ ໄມ້ເຮັດເດ້.
ເອີ ປະດັບເດ້.
ໄປອີກ ເຮົາໄປອີກ
ໄປອີກ ໄປອີກ.
ຂ້ອຍຊິບ່ຽງຂົວອອກໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ.
ບ່ຽງອອກຫຍັງຕູ້?
ອ້າວ ເຂົາກໍ່ສ້າງທາງໜ້າ.
ໂອ້
ຢ່າບັງກ້ອງ ຢ່າບັງແວ່ນລົດຂ້ອຍຫຼາຍເດີ.
ມີທາງອອກບໍ່ລະ? ມັນຕ້ອງມີເນາະ.
ຕ້ອງມີ.
ເພິ່ນກໍ່ສ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮົາກໍ
ເຫຼືອອີກ 1 ກິໂລ ຕໍ່ໜ້າເຮົານີ້ໄປຈັກ.
ຖ້າເລີຍນີ້ຫຍຸ້ງເລີຍຕູ້ເອີຍ.
อีก 1 กิโลเมตร
ນີ້ ເວົ້ານຳເຮົາແລ້ວ.
ຫັ້ນ ເວົ້າ
ทางคู่ขนานถนนมิตรภาพ
ເຮີ້ຍ ເວົ້າແລ້ວເຮີ້ຍ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ບໍ່ຮູ້ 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 sorry sorry.
ເຈົ້າຊິຕີໄຟລ້ຽວເຮັດຫຍັງ? ຜູ້ທາງອອກ.
ບໍ່ແລ້ວວ່າມັນຊິຮອດເດ້. ພຸ້ນແຫຼະ ຜູ້ບໍ່ລົດເກັງລ້ຽວກີ້ນີ້ພຸ້ນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຄຽດຕູ້ ລາວຍັງເບິ່ງທາງໃຫ້ເຈົ້າຢູ່.
ຍັງຄັກແທ້ ອັນບັງແວ່ນ. ເຫັນເລີຍ.
ລົດຫຍັງຕູ້ນີ້?
ລົດສອງແຖວຕິອັນນີ້.
ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່ເອີ້ນສອງແຖວນະ. ສອງແຖວເນາະ.
<laughs> ລົດສອງແຖວຍັງວ່າ ໃຊ່ເບິ່ງເດີ ຮອດແລ້ວບໍ່ໂຮງພະຍາບານ ແລ້ວກໍຄ່ອຍໄປແຫຼະ.
ຄ່ອຍໄປ ຄ່ອຍໄປ
ເພິ່ນເຫັນວ່າເຮົາເປັນລົດລາວ ເພິ່ນຫາກຊິຫຼີກເຮົາຢູ່ ຂັບບໍ່ເກັ່ງ.
<laughs>
ມາຄັ້ງແລກກໍຖືກຕົວະ.
ຕົວະຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ແມ່ນ.
ລຸງແສງຂອນແກ່ນບໍ່ແມ່ນ?
ຕົວໜ້າ ຕົວໜ້າ
ຕົວໜ້າ ຕົວໜ້າ. ອ່ະ ໂອເຄ.
เบี่ยงซ้าย เข้าทางคู่ขนานถนนมิตรภาพ
ອັນນີ້ ບ່ຽງຊ້າຍ.
ອັນນີ້ ໂອເຄ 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 ຊິຣິ.
ຂອບໃຈເດີ ຊິຣິເດີ.
<laughs> ເມື່ອກີ້ເຈົ້າຄືໃຫ້ລາວຢູ່ນະ.
ໂທດຫຼາຍໆ ເຮົາຜິດກັນເດ້ ຕົວບອກຜິດເລີຍເນາະ ຕົວບອກໝູ່ຜິດເລີຍ ຕົວະໝູ່ໄປວ່າໄກໆໜຶ່ງ.
ໝູ່ກໍໃຫ້ເລີຍຕິ.
ໃຫ້ເລີຍ ໝູ່ໃສ່ຄານອນເວັນແນ່ນະກີ້ນີ້.
700 เมตร เลี้ยวซ้าย
700 ເມດ ລ້ຽວຊ້າຍ ບາດນີ້ເນາະ.
ຜູ້ໃດ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕູ້ຄຳກໍຊິຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນຊະພີ່ນ້ອງ.
ກ່ອນແດ່ ໃຫ້ມັນຮອດໂຮງໝໍກ່ອນກວ່າເຈົ້າກະ.
ຂ້ອຍຢ້ານບໍ່ຮູ້ທາງນີ້ນະ ເບິ່ງທາງນຳກັນນີ້. ໃຫ້ມັນຮອດໂຮງໝໍກ່ອນກວ່າເຈົ້າກະຕິ.
ໄປ ອີກ 700 ອີກ 700 ແມັດໃດ.
ເດ້ ຊ້າຍນີ້ ຮະ
ບໍ່ແມ່ນຕໍ່ໜ້າເຮົາໄດ້ຜູ້ ເດ້ໆ ເຂົາຄາທາງໜ້າພຸ້ນ ແມ່ນ.
ເອີ ໄປ ໂຮງບານນະບໍ່?
ອີກຈອດເລີຍ ຂ້າມໄຟແດງນີ້ໄດ້ຊະ.
ຂ້າມໄຟແດງໄປ. ຫານບໍ່ໄດ້ບອກ ບໍ່ໄດ້ເບິດໄດ້ສິລິ ຕົວະໄອ້ຂ້າມໄຟແດງກ່ອນເດ້ຊິດອກ.
<laughs>
ເພາະຫາກລາວວ່າ 700 ແມັດກະ ໄປອີກ.
ຖືກຄວາມລາວຢູ່. ໂຕນີ້ໄປຈັກໂຕນີ້?
ເດ້ນີ້ຂາວໆນີ້.
ນີ້ຮອດ
ນີ້ ໂຮງພະຍາບານຫຼວງນີ້.
ຮອດແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ.
ເອົາ
ຮອດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕໍ່ໄປກໍຫາທີ່ພັກແລ້ວບາດນີ້.
ແມ່ນ ພັກແຖວໃກ້ໆນີ້ເນາະຕູ້ເນາະ.
ແຖວໃກ້ໆນີ້ແຫຼະ. ຖ້າຖາມສາວກຶມວ່າເພິ່ນພັກຢູ່ໃສ.
ອ່ະ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈົບຄັກແລ້ວບັດນີ້ ເຫັນໃນໂຮງບານນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນະ ລົດຮັບສົ່ງນັກຮຽນນັ້ນນະ ວ່າຢູ່ນະ.
ເອົາ ຮອດແລ້ວເນາະ.
ລົດສອງແຖວ.
ບໍ່ແມ່ນສອງແຖວນີ້.
ສອງແຖວແລ້ວ ຮັບສົ່ງນັກຮຽນ.
ຊັ້ນບໍ່? ດີໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຮອດມາເຖິງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈທັງສາວກຶມນຳແດ່ ແລ້ວກະທັງສາວພິມນຳເນາະ ຄອບຄົວເພິ່ນ.
ເອື້ອຍເພິ່ນເດ້.
ກັບເອື້ອຍເພິ່ນນຳ ເພິ່ນກະກຳລັງຊິເຂົ້າສູ່ການຜ່າຕັດເນາະ. ກະຊິຄິດແດ່ຈັກໜ້ອຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເນາະ ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນ ແລ້ວກະ
ພ້ອມເງິນ 10,000.
ພ້ອມເງິນ 10,000 ບາດເນາະ ມາມອບໃຫ້. ກະດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດມາເຖິງແລ້ວເນາະ. ຕອນແລກກະຫຼົງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຕົວະ ຖືກຊີຣີຕົວະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກະມາຮອດຄ່ຳແດ່. ອ່ະ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ຕູ້ຄຳກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຂອງຕູ້ຄຳແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາຂອງຕູ້ຄຳໄປ ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເຮົາມາຮອດໂຮງບານແລ້ວບໍ່ຈັກອັນນີ້.
ສຳລັບຄລິບນີ້ຕູ້ຄຳກະຈະໄດ້ຂໍຕົວຈົບເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂອ້ ຢ່າເພິ່ງຮ້າຍກັນເດີ ຢ່າເພິ່ງຮ້າຍກັນເດີ. ໂອ້ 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 ຕ້ອງຫາບ່ອນຈອດລົດ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າ ແມ່ນ ຊິໄດ້ໂທຫາສາວກຶມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວກໍຊິໂທຫາສາວກຶມ ເພາະວ່າຮອດແລ້ວ.
ອ່ະ ສະບາຍດີເດີເນາະພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີໂຕ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.